อี พี นี้ we are headed to Yosemite for the weekend.
สามสิบห้าเหรียญแต่ว่า
Thank you.
สามสิบห้าเหรียญในวันนี้เข้าได้ทั้งวันหนึ่งคัน นั่นแปลว่ามันมี bear อยู่จริง
ไม่มีไม่มีหรอก
ๆ มี
Not right here. เพื่อลงป่า
หลงป่าไม่เท่าหลง daddy หลงป่าไม่เท่าหลง daddy
นี่มันคือรายการของ
ก็ใช่ไงก็ช่วยเมียทำงานบ้างกดอะไรนิดๆหน่อยๆกดปุ๊บวางกดปุ๊บวางเป็นภาพจริงไม่ใช่ภาพวาด
ช่วยสิ อาจจะหลอกเรา
อาจจะ แต่ถ้าเราก็น่าจะประมาณ
เดือน
โอ้ my god daddy อยู่เก่งมาก Driver วันนี้ โอ้โห จับผมด้วย อี พี นี้เราจะไปไหนคะ
อี พี นี้ we are headed to Yosemite for the weekend.
โอเค บุ๊กลินกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์ กดกระดิ่ง กระดิ่งดังไง
จริง
ติ้ง ติ้ง ตามนั้นค่ะ เรื่องที่อยากระบาย
คือปีหน้าตอนมุกตีเขาตีเขามุกตีแค่นี้เขาบอกโอ๊ย
ตีแค่ไหนนะตีแค่ไหนคอยดูดิตีแค่ไหน ตีอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ทำแบบนี้เนี่ยลองทำหน้าเลย
เออเออแล้วอ่ะ
เห็นไหมตีแบบนั้นไม่มีใครว่าเลย ไม่มีใครไปฟ้องไหนดีเลยอยู่แบบฟ้องแบบนี้ดูดู
อ่ะพอบุ๊กตีปุ๊บแล้วบีน่าทำไง
เห็นไหมบอกแล้ว
แล้วบุ๊กทำไง
หยุดได้ไหม Actually, Brooklyn, stop. Stop minding other people's business. Just leave your hands to yourself.
นั่น
I'm good because you don't you touch other people.
แล้วเวลาบีน่าตีมุกบีน่าจะยังไงตีแรงไง อย่างนั้นเลย แล้วบุ๊กอดทนเหรอ บุ๊กไม่บ่นเหรอ บุ๊กชัวร์นะบุ๊กตีพี่เบา
Please stop acting like a baby.
จบ ได้เข้าแล้ว
Oh,
สามสิบห้า เหรียญ แต่ว่า
thank you.
เราไม่จ่ายเพราะว่าคันหน้าเขาจ่ายให้เรา สามสิบห้า เหรียญในวันนี้เข้าได้ทั้งวันหนึ่งคัน
Oh, look.
นี่แหละ
Stop
สิ่งนี้คือ
playing video games. Watch. We're here.
Stop it, Brooklyn.
ธรรมชาติล้วนๆสร้างไว้
Wow. Look, do you guys see the bear?
What?
เนี่ยหาหมีกันค่ะ ที่นี่สัตว์ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือหมี เด็กๆเมื่อกี้เขาบอกว่าตอนไปทิ้งขยะ เขาบอกว่าให้ use the clip เพื่อจะปิดล็อกไอตัวถังขยะเพื่อ save the bear เพราะกลัว bear มากินใช่ไหมนั่นแปลว่ามันมี bear อยู่จริงๆ ในนี้เราต้องมองหาหมี และมีไดโนเสาร์ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนี้
Wow, look at that.
ยังมีไดโนเสาร์ด้วยนะคะที่นี่ ใครหาไดโนเสาร์ไม่เจอมาเจอที่นี่ ไดโนเสาร์ โอ้ น้ำตกสวยมากบ้าบอ สวยอะไรเบอร์นี้
The waterfall.
โอ้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่คล้ายๆมีอเมซอนอยู่กลางป่า
อุปกรณ์ให้มามี
เอ้าทำไมอ่ะ ลูกหาว่ามันมีแก่เหรอ
All right, let's go.
นี่ค่ะ เรากำลังจะมาที่คาเฟ่ที่อยู่กลางป่า บอกเลยว่ามันอาจจะเจอน้องหมีได้
น้องหมีไม่มีหรอก
มีเขาบอกว่าเมื่อกี้ถังขยะ
Not here.
No, they have หมี right?
Not right here.
I know. กลางคืนมันก็อาจจะมาไง คนเยอะมาก ใครที่หิ้วขนมมาทั้งหลาย บางครั้งก็ไม่ต้องเอามาเยอะเพราะว่าในนี้มีขายค่ะ
เออเดี๋ยวเพื่อนหลงป่า ถ้าหลงป่าอยู่ก็อย่า
แต่ หลงป่าไม่เท่าหลง daddy หลงป่าไม่เท่าหลง
อย่า
daddy
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
Oh God.
ถ้าเกิดใครมาแล้วเหมือนกับว่า รู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่รู้จะเตรียมอาหารอะไรมา เตรียมของมาเดี๋ยวกลัวไม่มีทาน ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันมีอาหารอะไรบ้างในป่า Yosemite นี่ ไปเลยค่ะ อยากทานอะไรทานเลยค่ะ เป็นเรื่องเป็นราวนั่น เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เตรียมมาแค่พอประมาณที่ตัวเองชอบ แต่ว่าอย่างอื่นที่นี่มีให้ทาน ทานเสร็จแล้วก็ค่อยไปเดิน เฮ้ย แต่ว่า Starbucks กำลังจะเปิด Coming soon ใครที่มาตามรอยของบ้านเรานะคะ มาเที่ยว Yosemite ก็ครั้งหน้าที่คุณมามันอาจจะมี Starbucks แล้ว อ่ะเดี๋ยวไปสั่งอาหารกันนะคะ Daddy ผู้ชายคนนี้ผู้ไม่เคยเป็นตากล้องที่ดี อะไรเลย ใช้งานอะไรไม่ได้เลย ลูกสาวเท่านั้น เนาะเนี่ยใช้งานอะไรไม่ได้เลย
นี่มันคือรายการของ
ก็ใช่ไงก็ช่วยเมียทำงานบ้างกดกดอะไรนิดๆหน่อยๆ
ช่วยสิ
กดปุ๊บวางกดปุ๊บวางโอ้เห็นไหม Camera by the boy way.
หลังจากเราทานข้าวเที่ยงเสร็จเราก็มาเจอ ยู เอส Mail มีใครอยากส่งจดหมายไปให้เพื่อนที่เมืองไทยไหม เขียนไหม ต้นไม้ใหญ่มาก พวกลินลองยืนดิว่าพวกลินกับต้นไม้ไหนใหญ่กว่า
มุกสูงกว่า
เรากำลังจะสตาร์ทเดิน hiking ไปไหนไม่รู้โอ้ยอย่างกับภาพวาด ข้างหลังก็คือเป็นภาพจริงไม่ใช่ภาพวาด แต่มันสวยมากขนาดที่เราต้องหยุดถ่ายรูป คืออยากจะบอกว่าเวลาเราหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอะแล้วพอเราเอากล้องออกปุ๊บเราดูด้วยตาเปล่าอะบอกได้เลยว่าตาเปล่าเรื่องจริงมันสวยกว่ามากๆค่ะ
มันสวยกว่าจริงๆด้วยอ่ะ
ซิปขึ้น
มันจะหนาว
<laughs> มันมีหนาว
หน้าบิยังขาวมากเลยอ่ะหมามี
เวลาเราทากันแดดอะเราจะสวยที่สุดเลยลูกแม้มันจะขาวๆบ้างอะไรบ้างมันโอเคลูกดูสิลูกสาวเนี่ยสวยนะเห็นไหมสวยในแบบไหนก็ได้ลูกสวยหมดแหละเนี่ยดูดิทุกคนสวยในแบบของตัวเองแม้จะหน้าวอกในการทากันแดดก็ไม่เป็นไรลูกจง believe ว่าเราสวยอย่าไปคิดว่ามันขาวลูกคิดว่ามันพอดี
มันไม่พอดีหมามีอ่ะ
เมื่อก่อนตรงนี้รู้ไหมเขามาขุดทองกันลูกสมัยก่อนเลยอ่ะเขาเป็นแบบเหมือนกับชาวอินเดียแดงอ่ะเขาอยู่อยู่ก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะก็มีชาวยุโรปเข้ามาแล้วเขาก็มาใช้การขุดทองซึ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้เราขับผ่านตอนไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อวานเราขับผ่านเนี่ยมันก็เหมือนแบบยังมีบริษัทรับให้เราไปขุดทองอยู่นะแต่ไม่รู้มันจะเจอจริงไม่จริง Daddy แต่ถาม Daddy ดีกว่าข้อมูล Daddy น่าจะเยอะตอนที่เรานั่งรถมาเราเห็นเขาบริษัทแบบให้ไปขุดทองค่ะ
Yeah เพราะว่า
แสดงว่ามันจะมีหรือไม่มี
เขาอาจจะหลอกเรา
อาจจะ
แต่ว่าสมัยก่อนน่ะตอนที่อเมริกาเขา
ตอนแรกอินเดียแดงมาเจอก่อนมาเจอที่นี่ก่อนมาอยู่ที่นี่ก่อน
ใช่ พออเมริกามันขยาย they called it the gold rush
อืม
because everybody everybody found out that there was gold in these mountains.
อาต้องบอกว่าได้ไกด์คนนี้มาไม่ได้ง่ายๆแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่าง
มามีผิดแล้วเคีย
เอาผิดทางเคอะ this way แล้วก็จะบอกว่าหินแกรนิตที่เป็นหน้าผาเนี่ยมีคนที่เขาเคยปีนขึ้นไปนะ
ใช้ชั่วโมง
เกือบสองชั่วโมงจนถึงอะซึ่งแบบเร็วมากแต่ถ้าเราก็น่าจะประมาณ
เดือนหนึ่ง
<coughs> เดิน hiking สามสิบนาทีให้ผ่านก่อนแม่ Oh my god ข้างหน้าเราคืออะไร Oh
Oh my god.
my god เนี่ยเห็นไหมพอมันอยู่ในกล้องอ่ะมันไม่ได้สวยเท่ากับตาเราเห็นอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสนะทุกคนอยากจะบอกว่า Yosemite นี่อยากจะให้มาจริงๆแต่ว่าคราวหน้าถ้าเรามากันนะปีหน้าเราต้องเตรียมจักรยานใส่มาด้วยเพราะว่ามันมีที่ให้ขี่จักรยานเยอะมากแล้วเด็กๆก็จะ enjoy มากมีต้นไม้ให้ปีนมีก้อนหินมีอะไรแบบเยอะเลยคือสามารถมา spend time ที่นี่ได้มากกว่าหนึ่งวันแน่นอนบางคนเขาอยู่เจ็ดวันแล้ว pass เนี่ยเวลาซื้อมันสามารถเข้าได้ประมาณเจ็ดวันแต่ว่าเราน่าจะไม่มีเวลาขนาดนั้นช่วงเวลาที่คนที่จะมา Yosemite เยอะที่สุดก็คือช่วงเวลาหน้า fall เพราะว่ามันเหมือนกับใบไม้มันเริ่มเปลี่ยนสีใช่ไหมหน้า fall หน้า spring ก็เยอะแต่ว่า winter ก็จะสวยไปอีกแบบคือที่เนี่ยเที่ยวได้ทุกฤดูเลยอันนี้คือเรามาก็ประมาณฤดูร้อนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ September อะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกอารมณ์นึงใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีไป แล้วก็หน้า winter ก็คือจะเต็มไปด้วยหิมะหมดเลยทุกคน และจริงๆแล้วถ้าอยากจะพักหรืออยู่ที่นี่เลย อันนี้จะเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงเพราะว่าเขาบอกว่าจองกันเป็นปีเพื่อจะได้พักในนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาตามที่เราแนะนำจริงๆอะเอาตามเราเลยไม่ใช่เราแนะนำนะ ก็จะไปนอนที่ auto camp ที่เรานอนก็ได้ ก็ไม่ไกลมากแต่ก็ใช้เวลาตอนเช้านิดนึง แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราออกเช้าวันนี้เราก็เจอลายที่ไม่เยอะมาก ก็ได้เที่ยวเร็ว ในขณะที่เด็กๆเล่นน้ำกันอยู่นะคะ เราก็เจอหนุ่มคนนึงบอกมันสบายมาก นอนฟังเสียงน้ำตกแล้วก็น่าจะได้หนึ่งงีบ รู้สึกไงนะคะ
เหมือนแบบฝนตกอยู่นะ
เราเดินเดินไปเรารู้สึกได้เลยว่าน้ำมันกระเด็นออกมาจากน้ำตก ซึ่งอยู่ใกล้มาก ในกล้องเหมือนดูไกลนะ แต่จริงๆแล้วมันดูใกล้มาก คนคนนี้หาที่นอนอยู่แล้ว นอนได้ทุกที่ นั่น ถ้าแบบว่ากลิ้งหล่นลงมาทำไง ก็คือมันจะเป็นเส้นทางธรรมชาติแบบนี้เดินไปเรื่อยๆ explore
Uh,
เมื่อกี้ได้นอนตรงไหนมั่ง
ไม่ใช่ explode explore
Ex- explorer ช่วยอย่าทำร้าย ภาษาอังกฤษ
get out of the way so they
แม่ดูสิหน้าผาหินแกรนิตมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติสุดยอดมาก สวยมากด้วย เอ้า สนุกไหมคะ
Daddy, why did you sleep?
Yeah, but it's still like
เอาละ แล้วก็เราก็หาจุดของแต่ละบ้านเนี่ยนั่งได้เลยว่าอยากจะนั่งตรงไหนน้ำตรงไหนที่น่าเล่น ไม่เพราะว่าตรงเนี้ยมันน่าเล่นตรงแล้วป่ะมันมีไม้กันตรงเนี้ย จะได้ไม่ไหลไป เอาไหมเดี๋ยวเอาหน่อยปะจะได้ตื่นพ่อกำลังคิดว่าตัวเองจะลงหรือไม่ลง
You have the
สรุปลงไหม ลงหรือไม่ลง
Hello.
จบ คือแบบจุดเล่นน้ำมันเยอะมาก มีหลายตำแหน่ง ใหญ่มาก จะอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่แออัด พ่อลูกคู่นี้เขาหาที่ลงอีกที่หนึ่ง ได้หรือไม่ได้ เอาแล้ว เขาหาที่จนได้แล้วค่ะ จะหาว่าเขาไม่ไหวไม่ได้
Go in.
Come on.
Daddy ลงไปก่อนแล้วไปรับลูกปะ Oh my god Daddy อยู่เก่งมาก เอาพ่อทำไมอ่ะ ไม่ไหวใช่ไหม
I mean, for like a second. Come with me.
บุกเรียนปะอีกรอบรอบสองแล้ว เอาแล้ว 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 เอาแล้วในสุดท้าย ลงไปนั่งด้วย keep moving
Keep moving! Keep moving!
I need sun.
น้องคนนี้ไปแล้ว พ่อก็ไม่เดินมาช่วยลูกเลย อ่ะว่ายน้ำกันเสร็จแล้วไป let's go อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอัน เขาบอกเมื่อเข้าอุโมงค์เนี่ยให้รอดูนะคะ daddy ทุกอุโมงค์เนี่ยจะมีแสงอยู่ปลายอุโมงค์เสมอ อันนี้เป็นแสงรถค่ะ <laughs> เป็นหนึ่งในไฮไลท์นะคะของที่นี่ คิดดูดิว่ามันเป็นหินแบบนี้แล้วเขาทำทางอะมีช่วงเวลาที่เราอยู่ในอุโมงค์เนี่ยเราก็จะมองหาทางออกไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วนั้น ปลายอุโมงค์มักมีแสงสว่างเสมอ แล้วเขาบอกว่าวิวมันจะสวยด้วย one two three อื้อหือแสบตาก่อนอันดับแรก แล้วเราก็มาถึงตรงไฮไลท์นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่ามันเหมือนภาพวาดมากทุกคนดูสิก็อยากจะบอกว่าสมาชิกในรถนะคะ หลับกันหมดก็เลยมีแม่อยู่หนึ่งคน แต่กำลังจะปลุกนะคะ เพราะว่าพลาดไม่ได้รีวิวแบบนี้ สวยมากๆ นี่คือ Yosemite นะคะ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ แนะนำว่าเป็นช่วง fall ก็ดีนะคะ ก็จะได้รู้สึกว่ามันไม่ร้อนแบบนี้มากจนเกินไป ดูดิทุกคน มันคือเหมือนภาพวาดมากเลยจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี นี้นะคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ไปดูว่าต่างๆนานาจะพาไปที่ไหนบ้างในอเมริกานี่ค่ะ เราอยู่อเมริกาอยู่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นานาด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย อืม เมื่อกี้คือออกอีกด้านหนึ่งเลยเป็นอย่างนั้น แต่พอออกด้านนี้แล้วคือสวย ว้าว แต่นี่ถ่ายรูป แต่นี่ถ่ายรูป เย้ ไม่เห็นเลย
ทำไมครับ
<laughs> อันนี้จำอยู่ในความทรงจำ
คือ อืม ตรงนี้ก็โอเค เพราะว่าถ่ายรูปไปมันก็ไม่สวยเท่า
ตาเห็นจริง